สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็พาพี่น้องมากินแกงผักรวมนะครับ พี่น้องเนาะ
ใช่ค่ะ
ร้อนๆ เลยนะครับ พี่น้อง แกงผักรวมร้อนๆ ถาดใหญ่ๆ เลยนะครับ พี่น้อง แล้วก็อันนี้ก็ข้าวเกรียบน้ำผักกาดดองครับ พี่น้อง กินกับข้าวสวยร้อนๆ เนาะ
ใช่
ก่อนกินแลงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆ ครับ มาพี่น้องทานข้าวด้วยกันครับ กับข้าวเยอะมากครับ พี่น้องมาทานด้วยกันเนาะ
ใช่ค่ะ
มาพี่น้องทานด้วยกันครับ มาค่ะพี่น้องกินข้าวจ้อมกันค่ะ กินผักตี้ต้อแกงหน่อยค่ะเนาะ แล้วก็ผักส้มแคบค่ะ มาค่ะ กินจ้อมกันค่ะ มีหลายอย่างครับพี่น้อง ผักรวมเนาะ หาข้าวครับ อันนี้ที่บ้านส่งมาให้กิน กินทุกวันครับพี่น้อง อร่อยเนาะ
ออกเปรี้ยวๆ เนาะ
ใช่ครับ สุดยอดครับพี่น้อง ผักก็แกงแบบไม่เปื่อยมากเนาะ กำลังอร่อยครับพี่น้อง
มีทุกอย่างนะพี่น้อง มียอดผักเลิศ มีมะเขือ มีถั่วแขก มียอดผักแมว มีเห็ดนางรม แล้วก็ยอดชูรสนะพี่น้อง
เห็นหลายๆ คนบอกว่ายอดชูรสเป็นยาเนาะ เมื่อก่อนงามงามครับพี่น้อง สวยมากนะ แต่ว่าตอนนี้ไม่ค่อยสวยครับพี่น้อง
เอามาลวกจิ้มกับน้ำพริกก็อร่อยนะ
ใช่ครับ แต่ว่ามันจะออกรสชาติขมนิดๆ เนาะ
เห็ดนางรมนะคะพี่น้อง เห็ดนางรมยักษ์ อันนี้ใช้แค่ดอกเดียวนะพี่น้อง เยอะมาก
วันนี้ไม่กินเนื้อสัตว์ครับพี่น้อง
วันนี้กินกับข้าวบ้านๆนะคะพี่น้อง
ใช่ครับ
อร่อยมาก ต้องฝีมือตัวเอง
น้องมนต์เขาทำครับพี่น้อง
ถ้ายิ่งได้ไปเก็บแล้วก็แกงกินได้ปลายิ่งอร่อยเนาะ
ใช่ครับ ที่บ้านเราจะกินแบบ ฟืนเนาะ ใช้ฟืนเนาะ มันกลิ่นหอมเลยครับพี่น้องเนาะ ไม่ได้ใช้แก๊สครับพี่น้องที่บ้านนะ
ร้อนก็ร้อนนานนะคะพี่น้อง
ใช่ครับ ใช้ฟืน ใช้ถ่านอะไรอย่างเงี้ยครับพี่น้อง หอมหอมเนาะ ยิ่งได้แกงแบบในหม้อแบบ
หม้อดิน
หม้อดินแบบโบราณครับพี่น้อง
ที่เขาทำ
แบบนั้นนะ ถ้าแกงขนุนอะไรเงี้ย มันเปื่อยเร็วนะ หม้อดินแบบนั้น ครกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ที่บ้านเราจะใช้แต่ครกดินเนาะ ที่เขาเอาแบบ เขาเรียกว่า ไม่ใช่ดิน เป็นทรายเนาะ ไม่ได้ใช้ครกแบบไม้เนาะ ที่บ้านอะ
มันก็มีบ้าง ครกไม้ก็มี ครก
แต่ว่าส่วนมากนะ จะเป็นครกแบบนั้น มีมือจับด้วยนะครับพี่น้อง
เขาน่าจะเรียกครกหินนะ
ใช่ ครกหินอะไรอย่างเงี้ยพี่น้อง มีมือจับเลยเนาะ
มีที่จับ เวลาตำน้ำพริกก็จะมีแบบเล็กๆนะพี่น้อง วางทางครกเลยเนาะ
ใช่ครับ ทำเป็นแบบว่า เอาครกวางในตรงกลางเลยเนาะ เวลากินข้าว
อยากได้ไซส์ไหนมีหมดนะพี่น้อง
ใช่ครับ เดือนมีนามันจะมีงานเนาะ แถวบ้านเราเนาะ งานใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย เขาจะมาขายครับพี่น้อง แต่ว่าทางบ้านเราไม่มีขายเนาะ มันจะมีเฉพาะอีกทางหนึ่งครับพี่น้อง เขามาขาย
แบบว่า ทางจังหวัดเนาะมีแค่ที่เดียวเนาะพี่น้อง
ใช่ครับ
มันถึง คนเยอะมาก แต่มีเฉพาะ น่าจะในเมืองมันเนาะ
ใช่ครับ
คนเยอะมากนะคะพี่น้องของกินของใช้มีทุกอย่าง
เมืองไทยก็เห็นอยู่นะแล้วเห็นแบบ ในเพจหรือในอะไรไม่รู้นะ เคยเห็นอยู่ครั้งหนึ่งที่เขาไปดูที่เขาทำอ่ะ แต่ว่าเราจำไม่ได้ หรือว่าไม่ใช่เมืองไทยน่าจะเป็นประเทศลาวนะ
ทำครกเหรอ
หรือว่าประเทศจีนมาแล้วก็ <laughs> จำไม่ได้แล้ว เราเห็นนานแล้ว
ในงานก็มีคน แบบว่า หลายสัญชาติเนาะ
ใช่ครับ
มีคนไทยใหญ่มีคนพม่า
มีลิโช คนรวยอะไรเงี้ยเนาะ มี มาขายของมาเที่ยวอะไรเงี้ย
เพราะว่า หนึ่งปีมันมีแค่หนึ่งครั้งเนาะ
ใช่ครับ
เมื่อก่อนนะคะพี่น้องอันนี้เราพูดถึง
ตอนเรายังไม่มาเมืองไทยเนาะ
ตอนนี้โควิด บางปีก็จัดบางปีก็ไม่ได้จัดแล้ว
จัดก็ไม่ใช่คนในอันนี้กันเนาะในจังหวัดเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คนอื่นไม่กล้ามา
คนไม่ค่อยเยอะนะ
เมื่อก่อนนี้เป็น 4-5 วันเนาะ ไปเที่ยวนี่ สุดยอดครับพี่น้อง ขับรถขับอะไรก็เขาจะมี ที่จอดไว้เหมือนเมืองไทยเลยเนาะถ้าเป็นงานใหญ่
ไปผากเขาไว้
ๆใช่มีเก็บ
จะหายนะ
แต่ว่าคนเผาก็ไม่ใช่ว่าเป็นแบบนั้นเป็นทหารเนาะ ที่บ้านเราเป็นทหารนะไม่ใช่คนแบบธรรมดานะอันที่เขาเผาไว้ ที่เก็บตังค์
เป็นคน ถ้าเป็นเมืองไทยก็น่าจะเป็นคนดับเพลิงเนาะพี่น้องมีจัด ไปเผาแล้วก็เก็บ ตังค์นะพี่น้อง มอเตอร์ไซค์ก็มอเตอร์ไซค์เมื่อก่อนมอเตอร์ไซค์ไม่รู้ว่าตอนนี้
เก็บหมดแล้ว เพราะตอนนี้ ที่บ้านเราก็ เร็วรถหายเร็วนี่มันหายนี่หายนะ ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะ
ถ้าไม่พักก็อันตรายเนาะ
ใช่ เมื่อก่อนนี้เอาไว้ที่ไหนก็ไม่มีหายครับพี่น้องแต่ตอนเนี้ย ไม่ว่าประเทศไหนเนาะ เราก็ไม่ได้ว่าตัวเราดีหรอกเนาะ แต่ว่ามันมีทุกประเทศครับพี่น้อง คนดีหรือว่าไม่ดีเนาะ
เราเห็นแค่ข้างนอก
เพราะว่า ใช่ รถมอไซค์ก็ตอนนี้ก็แพงมากครับพี่น้อง เมื่อก่อนซื้อได้สองคันเลยเนาะ ถ้าซื้อตอนนี้คันหนึ่งเนาะ
สอง
คนมาขโมยครับพี่น้อง พี่ชายน้องมนต์ก็โดน พี่ชายแรงก็โดนครับพี่น้อง โดนคนอื่นเขาขโมยรถ ยิ่งเป็นคนแบบพอกินพออยู่ ไม่ได้รวยอะไรมากเนาะ ยังมาซ้ำเติมกันอีกครับพี่น้อง คนเราก็ อร่อยมากจริงๆ ครับพี่น้อง
มันชอบกินถั่วแขกนะคะพี่น้อง มันหวาน อร่อยจริงๆ นะคะพี่น้อง
ใช่ครับ
กินไปคุยไปนะคะพี่น้อง
ใช่ครับ จะได้ไม่เครียดไม่เหงาเนาะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้เราสองคนขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆ ครับ